ต่อไปการเลย์อัพเวลาเลย์อัพเนี่ยเราก้าวได้หนึ่งสองแล้วก็ปล่อยบอลเวลาปล่อยบอลเนี่ย พยายามยืดตัวให้ไป ให้มากที่สุดนึกออกไหมไม่ใช่ปล่อยบอลนี้ ปล่อยบอลคือให้มันไปอย่างนี้นึกออกไหม ยืดตัวให้มากที่สุดปล่อยบอล แต่ว่าอันดับแรกถ้าเริ่มฝึก คือเพิ่มจังหวะแรกจับบอล จังหวะที่สอง ก้าวแล้วก็ปล่อยบอล มีสองจังหวะ ดูพื้นฐานก่อนคือโยนบอลไปจับบอล หนึ่งสองแล้วก็ปล่อยบอล เห็นไหม อันนี้คือฝึกแบบไม่เป็นเลยก็คือ จับบอลและปล่อยบอลจังหวะแรก หนึ่งสองปล่อย พอเริ่มคล่องแล้วทีนี้ เราก็เลี้ยง มาแล้วก็ปล่อย เห็นไหม อันดับแรกคือ เริ่มจากหาระยะก่อนว่าระยะก้าวเราอยู่ตรงไหนหนึ่งก้าวหนึ่งเราตรงไหนก้าวสองเราตรงไหนจังหวะปล่อยบอลเราอยู่ไหนหาระยะของตัวเองให้ได้ก่อน พอได้แล้วเราค่อยไปฝึก เลี้ยงและปล่อยบอล โอเค